ครับผมเกลูกอิสานบ้านนาเกษตรผสมผสานนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาเบิ่งไอ้ วิธีการยกร่องโดยผานพรวนนะครับ วิธีการยกร่องโดยผานพรวนเป็นอย่างเขายกร่องโดยผานพรวนมาดีครับ บางคนนะครับออกรถมาแล้วมัน เอามาแต่ผานพรวนนะครับไม่ได้เอาไอ้ ผานบุกเบิกหรือว่าผานยกร่องมานำส่วนมากจะติดแต่ผานพรวนมา ผมนี่พามาเบิ่งนะครับว่ายกร่องยังไงครับเวลาเขาจะปลูกมันบ่ต้องซื้อผานยกร่องนะครับ บางที่เขาบ่มีผานยกร่องนะครับเขาก็ควรทำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นร่องประมาณนี้แหละครับร่องมันก็ร่องบ่ลึกคือผานผานยกร่องนะครับบางร่องบ่สูง ผมไปเวลาผมไปนะครับผมก็จะไถไถสองหน้าคบเข้าหากันนะครับ นี่นะครับ ผมไถมาหน้าหนึ่งแล้วเนาะ นี่นะครับผมจะไถคบเข้าหากันนะครับ เบิ่งนะครับ เห็นแล้วครับ มันจะไถสองหน้าคบเข้าหากันนี่สิครับ ไถสองหน้าคบเข้าหากันแล้วนะครับ